ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มี นี่นะ มีปั๊ม ของเก่าที่นำมาซ่อม ปั๊มตัวนี้มีปัญหาก็คือ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ วิธีการแก้ไขมอเตอร์ไม่หมุนเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เรา นี่ครับเอา ไอตัว body safe body guard นี่ออกก่อนนะ นี่ เราก็เอาการ์ดออกมาก่อนนะครับ <coughs> นี่ พอนำการ์ดออกมาแล้วเราก็จะเห็นใบพัดอย่างนี้นะครับ น็อตเราก็ใส่กลับคืนไปเหมือนเดิมก่อน ใส่น็อตกลับคืนไปหม่องเก่ามันเด้อมันสิเสีย หายาก น็อตของพวกนี้ ของมันเป็นของจีน แล้ว เราจะทำยังไงถึงจะทำให้มอเตอร์ตัวนี้หมุนก็นี่เลยครับ ลองเช็คดูว่าเอ๊ะทำไมมันไม่หมุนเกิดจากอะไรนะ นี่ เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีนี่ครับ ใบพัดตรงนี้ เป็นใบพัดระบายความร้อนรู้สึกว่าจะแตกแล้วนะครับตรงนี้ ใบพัดความร้อนแตกแล้วตัวนี้ก็ นำมาซ่อมลูกค้านำมาซ่อม เนื่องจากว่า เขาบอกว่ามอเตอร์ไม่หมุน ก็เลยเอามอเตอร์ไม่หมุนก็เลยเอา ไปลองนำมาซ่อมดูนะครับ <coughs> อาการที่สอง ตัวนี้ อาการที่สองของเครื่องนี้ก็คือ <coughs> น้ำไม่ไหล ซึ่งน้ำไม่ไหลมีหลายสาเหตุนะครับ น้ำไม่ไหลเนี่ยเนื่องจากว่า สาเหตุที่น้ำไม่ไหลสำหรับ ปั๊มทุกตัวนะครับก็คือตรงนี้ น้ำเติมไม่มีในตรงนี้ ก็เอาตรงๆง่ายๆก็ ไม่มีน้ำใน กล่องนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเปิดดูนะว่าตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้จะมีรูอยู่ นะครับ จะมีรูอยู่ถ้าน้ำไม่ขึ้นมาให้เห็นตรงนี้ก็แสดงว่า ถูกบล็อกด้วยอากาศ ที่เขาเรียกว่าบล็อกอากาศนะครับ แล้วก็ อาการต่อไปถ้า เราใช้น้ำแล้วน้ำไม่ตัด ก็ให้มาเช็คตรงนี้นะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ถุงลมถังลมนะ ถังลมเนี่ยก็จะมี ตรงนี้เราจะต้องเติมลมนะครับ เนี่ย ที่ฝาจุกตรงนี้ก็จะต้องเติมลมเหมือนกับ ล้อรถจักรยานล้อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าล้อรถยนต์เราต้องเติมลมตรงนี้ เขาเรียกว่า ถุง ข้างในเนี่ยจะเป็นถุง ที่เป็นพลาสติกเหมือนลูกโป่งลักษณะเหมือนลูกโป่ง เขาจะ ทำหน้าที่ ปรับแรงดันนะครับ ถ้าแรงดันตกเมื่อไหร่เขาก็จะปั๊มตัวนี้ก็จะทำงานนะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเนี่ย ต้องดูสมดุลของลมตรงนี้ด้วยต้องเติมลมอาจจะต้องเติมทุกๆ4 เดือนหรือ6 เดือนนะครับ วิธีการรักษานะ ตอนนี้ก็วิธีการรักษาส่วนตัวนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือ Pressure Switch นะครับ Pressure Switch มาจากไหนก็จะมาจาก กล่อง control กล่องนี้นะครับกล่อง control กล่องนี้ เขาจะทำหน้าที่จ่ายไฟขึ้นมาที่ Pressure Switch Pressure Switch ก็ทำหน้าที่ Pressure Switch นะทำหน้าที่ต่อจากถังลมถังนี้ถังลมถังนี้เนี่ย จะอัดอากาศ อัดน้ำนะอัดน้ำเข้ามาเป็นแรงดันซึ่งวิ่งขึ้นมาตรงนี้มาดันสวิตช์ให้ต่อ คำว่าดันสวิตช์ให้ต่อก็คือเขาจะปิดระบบ เมื่อแรงดันคงที่หรือได้ที่แล้ว แล้วเขาจะต่อระบบเมื่อ แรงดันตกหรือที่เรียกว่า น้ำลดระบบน้ำในบ้านเมื่อต้องการที่จะใช้น้ำนะครับ <coughs> ตัวนี้ ก่อนที่เขาจะทิ้งเนี่ย ไม่หมุนนะครับ ผมก็ ตอนแรกเนี่ยตรงนี้มันจะติด คือแน่นเลยครับติดแน่นเลยแต่ตอนนี้ ผมจะลองเทสดู อาจจะมีลูกยางละลายนะครับเพราะว่าฝืนใช้เนื่องจากว่า คนที่ใช้งานเนี่ยไม่รู้ว่า ถ้าน้ำ ปั๊มมันหมุนแต่ทำไมน้ำ ไม่ไหลก็ยังฝืนอยู่เนาะ ผมก็เลยนำมาซ่อม นะครับนำมาแก้ไขซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปั๊มมันหยุดหมุน เขาก็บอกว่าปั๊มหยุดหมุนไปแล้ว ทีนี้ ก็เลยต้องการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ อาการเหล่านี้เนี่ยควรจะแก้ตรงนี้ก่อนนะ ดูตรงนี้ก่อนคือใช้แค่ไขควงนะครับ มาสำหรับหมุนปรับ อาการติดของเขา อาการติดเนื่องจากอาจจะมาจาก ได้หลายอย่างนะครับ คือฝืนใช้โดยที่ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเย็นนะ เดี๋ยวลองเทสดูนะครับว่าปั๊มยังใช้งานได้อยู่ไหม ใบพัดยังพัดนะครับ นี่ก็คือยังใช้งานได้ โอเคครับ